พูดชัดเลิกกันแล้ว ซุปตาร์สาวประกาศเลิกหนุ่มนักธุรกิจ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของดารานักแสดงสาวและความรักของเธอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าถูกจับตาถึงเรื่องราวความรักมาโดยตลอดสำหรับนักแสดงดาราสาวสวย หมวยสุดน่ารัก ที่หลายๆ คนต่างพากันลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวเรื่องความรักสักที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดัง โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงของเธอ และผลงานอีกหลากหลายด้านมากฝีมือ จนมีแฟนคลับตกหลุมรักและติดตามกันจำนวนมาก คริสหอวังนับได้ว่าเป็นดาราสาวชื่อดังที่มีผลงานโดดเด่นงานแน่นตลอดทั้งปี แต่ล่าสุดเรื่องหัวใจเธอนั้นตอนนี้ก็ได้เปิดใจว่าโสด 100% และโสดมาสักพักแล้วด้วย ยอมรับว่าจบความสัมพันธ์กับหนุ่มนักธุรกิจโปรไฟล์เลิศ เป็นการเลิกกันด้วยดี ไม่มีอะไรค้างคาอะไรกันนั่นเองจ้า